นี่คือ power bank ของผมที่ออกแบบมาเพื่อให้ใส่กระเป๋าเสื้อได้เวลาไปโรงเรียน เรื่องมันเริ่มขึ้นตอนที่ผมกำลังเล่น TikTok อยู่แล้วไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่เขาเปรียบเทียบ power bank ประดิษฐ์ของตัวเองกับ power bank ธรรมดาของคนอื่น ซึ่งพอผมได้เห็นหน้าตาของ power bank ประดิษฐ์ของเขาแล้ว หน้าตามันก็ดูเจ๋งดี ผมก็เลยอยากได้บ้าง ผมก็เลยออกไปซื้อโมดูล power bank มาตัวหนึ่ง ซึ่งหน้าตามันก็จะประหลาดประหลาดหน่อย มีรูเสียบให้ชาร์จได้สองรู แล้วก็มีเลขบอกเปอร์เซ็นต์ที่เหลือด้วย ซึ่งมันก็ดูเจ๋งดี แค่นั้นยังไม่พอ ผมได้ออกไปซื้อแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมาก้อนละ สามจุดเจ็ด โวลต์ แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์มาสองก้อนเพื่อมาติดไว้กับโมดูลของผม หลังจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงการประกอบของผม ซึ่งผมก็เลือกใช้การต่อแบบขนานให้เข้ากับแบตเตอรี่สองก้อน เพื่อเพิ่มความจุให้กับแบตเตอรี่อยู่ได้นานขึ้นสำหรับการชาร์จแบตโทรศัพท์ที่เยอะๆ
Enchanté. Enchanté.
หลังจากทำเสร็จแล้วก็อยากจะลองเสียบสายชาร์จชาร์จแบตดู ในตอนแรกมันก็ชาร์จโทรศัพท์ไม่ได้ก็งงๆอยู่ ก่อนที่จะมารู้ทีหลังว่ามันสามารถกดปุ่มค้างเอาไว้เพื่อเป็นการเปิดใช้ power bank ได้ พอลองเสียบสายชาร์จดูอีกที ตอนนี้ก็สามารถชาร์จเข้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน จำตอนที่ผมพูดว่าเลือกการใช้ต่อแบบขนานได้ไหม มันไม่มีตัวเลือกอื่นที่จะต่อแบตเตอรี่ให้กับไอ้สองก้อนนี้แล้วหรอ ซึ่งมันก็มี มันมีการต่อแบบอนุกรมอีกอย่าง แต่ว่าสองอย่างเนี้ยมันไม่เหมือนกัน มันต่างกัน ซึ่งมันต่างกันยังไงก็ตามนี้เลยครับ เรื่องพวกนี้มันก็น่าสนใจมาก เรื่องของการต่อแบบขนานกับแบบอนุกรมมันก็เป็นการเพิ่มแบตเตอรี่ที่ต่อด้วยกันเข้าไปเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตาม สองอย่างนี้มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าการต่อแบบขนานหรือว่าแบบบวกชนบวกลบชนลบ จะมีหน้าที่ในการเพิ่มความจุของแบตเตอรี่ หรือยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น แบตเตอรี่ของผมสีแดงที่มีก้อนละ แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ พอต่อเข้าไปเป็นสองก้อน ก็จะกลายเป็น แปดพันแปดร้อย คูณสอง ซึ่งก็จะมีอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย มิลลิแอมป์ ทำให้แบตเตอรี่ของผมมีไฟมากพอที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ครึ่งชั่วโมง ในขณะเดียวกันตอนที่อนุกรมมีหน้าที่เพื่อเพิ่มแรงดันไฟฟ้า ซึ่งต่อโดยการเอาบวกชนลบไปเรื่อยๆ หรือให้ยกตัวอย่างก็คือ แบตเตอรี่ของผมมีก้อนละ สามจุดเจ็ด โวลต์ พอคูณสองไปก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์ และเผื่อใครยังไม่เข้าใจ ผมจะลองสร้างสถานการณ์สมมุติมาว่า คุณมีพัดลมมอเตอร์ ดี ซี ที่รับแรงดันได้ไม่เกิน สี่ โวลต์ และปรากฏว่าพอคุณต่อแบตเตอรี่เข้าไป มันกลับอยู่ได้เพียงแค่ ห้า นาที ซึ่งมันน้อยเกินไป คุณจะเลือกการต่อแบบขนานหรือแบบอนุกรม และแน่นอน คุณต้องเลือกแบบขนาน เพราะแบบขนานจะช่วยเพิ่มความจุให้กับแบตเตอรี่มีมากขึ้น ให้พัดลมเปิดได้นานขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณเลือกแบบอนุกรม แรงดันไฟมันก็จะมากเกินไปสำหรับพัดลมและมันก็จะช็อต